ใน EP นี้อยากจะชวน HRD มาคุยกันถึงเรื่อง หลายเรื่องนะครับที่ HRD ควรจะทำเพื่อให้การจัดอบรมได้ผลดี ซึ่งสามารถเอาไปปรับใช้ได้ทั้ง งานการฝึกอบรมแบบที่เราเชิญวิทยากรเข้ามาที่เรียกว่า in-house training หรือเราส่งคนของเราไปอบรมภายนอกที่เรียกว่า public training นะครับ การพัฒนาบุคลากรในยุคนี้ ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ยุคที่แบบอบรมเสร็จแล้วให้มันจบๆไปเนาะ เราจะคุ้นกับคำที่หลายๆคน หลายๆหน่วยงานเนี่ยแซวกับ HR เราว่า HR น่ะ ทำให้เทรนแล้วมันนิ่ง แต่มันไม่ควรที่จะเป็นเทรนแล้วนิ่ง มันควรจะต้องเป็น training หมายถึงเมื่อมีการอบรมพัฒนาเรื่องใดเนี่ย ก็เกิดความรู้เกิดทักษะ เกิดของ เกิดผลลัพธ์ของงานอะไรบางอย่างออกมาจริงๆภายหลังจากการอบรมซึ่งเกิดจากการเอาความรู้ไปใช้ในงาน พอเกิดความรู้ เอาไปใช้กับงาน ได้เรียนรู้ขึ้นมาเราก็เรียกว่าเกิด learning นะครับในมุมของ นักจิตวิทยาก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งทาง HR ก็คงจะต้องไปหากลวิธีอะไรต่างๆก็แล้วแต่ ที่จะทำให้การจัดอบรมมันเกิดผลดีได้จริงๆงั้นถ้าถามว่าและ HR ควรจะต้องทำอะไรบ้าง เพื่อให้การจัดอบรมได้ผลดี ผมเชื่อว่ามันจะมีหลายคำตอบมากเลย นะครับแต่ ผมเชื่อว่า HRD จำนวนไม่น้อยเลยแหละ ที่อาจจะเรียบเรียงมันออกมาเป็นเรื่องเป็นราวไม่ได้ชัดเจนมาก นะครับถ้าท่านอยู่ในโหมดแบบนั้นนะ ก็อยากให้ลองฟังดูนะครับเผื่อจะได้ไอเดียอะไรบางอย่างนะครับ จากที่ผมคุยให้ฟังแล้วเอาไปปรับใช้ดูเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็อยากให้งานของเรามันเรียบร้อยได้ผลดีมากที่สุดเท่าจะเป็นไปได้นะครับ เกิดประโยชน์กับคนทำงานเกิดประโยชน์กับองค์กรนะครับมันก็ซีเคียวความมั่นคงในอาชีพการงานของท่านมากขึ้นแน่นอนเวลาที่เราทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ดีมันก็สร้างประสบการณ์ที่ดีๆ นะครับรองรับการเติบโตในอาชีพการงานของเรา โอเคนะครับผมจะสรุปเรื่องที่ HR HRD ควรทำ เพื่อให้การจัดอบรมได้ผลดีออกมาสัก5เรื่องก็แล้วกัน จริงๆมันอาจจะมีหลายเรื่องมากกว่านี้ก็ได้นะแต่ลองฟัง5เรื่องนี้แล้วเอาไปปรับใช้ดูนะครับ เรื่องแรก หา training need หรืออาจจะเรียกว่า development need ให้ตรงจุด ให้ตรงกลุ่มเป้าหมาย คำว่าตรงจุดหมายถึงตรงประเด็นของการพัฒนา คำว่าตรงกลุ่มเป้าหมายหมายถึงเราต้องการโฟกัสการพัฒนาบุคลากรกลุ่มใด มันไม่ควรนะครับที่แบบจะจัดอบรมหลักสูตรการสื่อสารแต่ว่าเอาคนที่เป็น ผู้จัดการเอาคนที่เป็นหัวหน้างานเอาคนที่เป็นพนักงานระดับปฏิบัติการมานั่งเรียนรู้ด้วยกันหมดนะ ผมว่ามันไม่ค่อยตรงจุดนะ การสื่อสารสำหรับคนที่เป็นหัวหน้างานเขาจะต้องเรียนรู้เพื่อเอาไปคุยกับลูกน้อง โอเคไหมครับ แล้ววิทยากรเวลาสอนจะสอนยังไงสอนเรื่องกลางๆสอนเรื่องทั่วๆไปนะครับอันนี้ของง่ายของวิทยากรเลยนะบอกตามตรงนะ ของง่ายเลยนะครับ แต่ว่ามันจะได้ผลไหม หรือเวลาที่เรียนรู้ด้วยกันจะต้องทำเวิร์กช็อป นะครับ คนที่เป็นผู้จัดการท่านคิดว่าเขาจะ ไปแสดงการมีส่วนร่วมอะไรมากมายกับน้องๆไหม เว้นแต่จะเล่นเกมต่อหลอด หรือว่า เล่นเกมทำกิจกรรมอะไรต่างสนุกสนานนะครับเป็นลักษณะแบบ team building ไปเลย อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่มันไม่ค่อยเกิดผลดีมากมายหรอกกับการ ที่จะไปฝึกไปพัฒนาทักษะเรื่องของการ พัฒนา ทักษะการสื่อสารที่ตรงจุดกับกลุ่มคนที่เป็นพนักงานระดับปฏิบัติการคนที่เป็นหัวหน้างาน นะครับสมมติยกตัวอย่างกันแล้วกันนะครับสมมติว่า เราจะเอาคนหลายคนเข้ามาอยู่ ในหลักสูตรการอบรมเนี่ยเข้ามาเรียนรู้เข้ามาอบรม เหมือนตามตัวอย่างที่คุยฟังไปเมื่อสักครู่ ถ้าเราจะสอนให้พนักงานที่เข้าอบรมเนี่ยเขาเข้าใจเรื่องของสไตล์การสื่อสารของคนตามโมเดล DISC ทุกคนก็จะเข้าใจโมเดล DISC แบบเนี้ย นะครับอันนี้ก็ยังพอไหวนะ แต่ถ้าสมมุติว่าจะต้องไปเรียนรู้เรื่องการ feedback นะครับ หัวหน้างานนะทำหน้าที่ในการให้ feedback ลูกน้องต่างหากจะทำหน้าที่ในการ feed forward เรากำหนดหัวข้อการ feedback ลงไปในหลักสูตรเรื่องการสื่อสารนี้ด้วย แต่คนเข้าอบรมมีทั้งพนักงานมีทั้งคนที่เป็นหัวหน้างานมันจะ work ไหม ยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย training กับ development need ของท่านเนี่ยเอาให้ตรงจุดก่อนนะ แล้วก็เลือกกลุ่มเป้าหมาย นะครับให้มันลงตัวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นะครับดังนั้นหลักสูตรก็อาจจะแยกเป็นว่า เรียนรู้การสื่อสาร ด้วย หรือการสื่อสารตามสไตล์ของคนแบบ DISC นี่คือหลักสูตรหนึ่งอันนี้ใครจะมาเข้าก็ได้ไม่ว่ากันเราถอดหมวกทุกคนออกหมดให้ทุกคนเป็นบุคลากรในองค์กรเสมอกันหมดนะครับไม่มีตำแหน่งไม่มีหัวโขนเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ ส่วนเรื่องของการ feedback เราก็ไปคุยกันเรื่องของ คนที่เป็นหัวหน้างาน เพราะ feedback มันเป็นทักษะสำคัญเป็นทักษะพื้นฐานคนที่เป็นหัวหน้างาน นะครับแบบนี้จะตรงจุด ตรงกลุ่มเป้าหมายมากที่สุดนะครับ คราวนี้ท่านก็จะคุ้นว่าไอ้ training กับ development need เนี่ย มันมีที่มาหลายทาง ผมอยากจะคุยในบางประเด็นให้ฟังนะครับเอาไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาคุยเรื่อง training need นะครับหรือ development need กันเป็นอีกสัก EP หนึ่งก็แล้วกัน ไอ้ training need หรือ development need เนี่ย มันอาจจะมาจากปัญหาที่เกิดขึ้นก็ได้นะ เช่นปัญหาคือหัวหน้า feedback ลูกน้องไม่เป็นหัวหน้าไม่รู้จักวิธีการ feedback นะครับหรือหัวหน้าบางคน feedback แต่มันไม่ค่อยได้ผล นะครับ กับเกิดจากประเด็น ความต้องการในการพัฒนาก็ได้นะ เกิดจากปัญหานั่นเรื่องแรกเกิดจากความต้องการในการพัฒนาเรื่องที่สอง ยกตัวอย่างเช่น ทางทีมการตลาดเนี่ย แต่เดิมเขาใช้วิธี การตลาดแบบ conventional marketing หรือ traditional marketing แต่อยากจะไปทาง online marketing นะครับหรือ social media marketing อย่างเงี้ย แต่พนักงานเราไม่ค่อยรู้เรื่องเหล่านี้มากนักเป็นเรื่องใหม่ เพราะเราทำอยู่ใน traditional หรือ conventional marketing มานะครับ เราก็เลยจัดอบรมให้กับพนักงานได้เรียนรู้เรื่อง digital marketing หรือว่า social media marketing โอเคไหมครับ ถามว่าเป็นปัญหาไหมไม่ได้เป็นปัญหาตอนนี้นะ แต่ว่าในการภายหน้าเนี่ย เราอยากให้พนักงานเกิดทักษะความสามารถในเรื่องแบบนี้อันนี้ก็เป็น need นะครับอันหนึ่งที่ยึดโยงอยู่กับความต้องการในการพัฒนา กับอีกแบบแรกเป็น need ที่ยึดโยงกับ ความต้องการในการแก้ไขปัญหาหนึ่งใด โอเคไหมครับ ดังนั้น เมื่อพูดถึง training need แล้วเนี่ย ท่านอาจจะต้องมองให้ได้ทั้งสองมุม มันมีมุมไหนที่เป็นปัญหาแล้วเรื่องไหนที่ต้องการพัฒนา นะครับ จากจุดที่มันไม่ใช่ปัญหาไหม มองให้ได้ทั้งสองมุมเอ๊ะใครจะมองให้กับเรา หัวหน้างานนั่นแหละ นะครับหรือ โดยปกติ HR เราก็มีประสบการณ์อยู่แล้วแหละเราพอมองขาดแหละว่าในเรื่องราวในองค์กรของเราเป็นประมาณไหน นะครับ อันนี้คือเรื่องแรกก่อนนะ เรื่องที่สองนะครับ อยากให้ ประสานงานกับวิทยากรให้ดี ในการออกแบบหลักสูตรไม่ว่าจะเป็น วิทยากรภายในของเราเอง หรืออาจจะใช้วิทยากรภายนอกไป in-house training ในองค์กรของเรา นะครับ รวมทั้งการ ออกแบบวิธีการประเมินและติดตามผลหลังการอบรมด้วยนะ สำหรับวิทยากรภายนอกซึ่งเราส่งพนักงานของเราไปอบรมแบบ public training เนี่ยเราคงจะไปประสานงานอะไรมากไม่ได้หรอก เราก็หาเอาว่าหลักสูตรที่เราต้องการไปเรียนรู้เนี่ยนะครับใครเป็น เรียกว่าเป็น expert ในเรื่องนั้นๆจริงๆนะครับเราก็ส่งคนไปอบรม ไม่ใช่จะสนใจว่าเอาเน้นราคาถูกก็แล้วกันเน้นราคาถูกก็แล้วกันหรือราคาแพงเวอร์ก็มีนะ หรือราคาแพงเวอร์ก็มี นะครับท่านก็ดูความเหมาะสมเอาก็แล้วกันจริงๆท่าน search อยู่แล้วว่า ท่าน search ดูได้เหรอตกลงวิทยากรคนไหนเขาเชี่ยวชาญในเรื่องไหนใดบ้างอย่างน้อยที่สุดท่านก็ดูว่าเขามีผลงานไหม โอเคไหมครับสมมติท่านจะส่งพนักงานของท่านไปอบรมเรื่อง competency ท่านควรจะต้องไปอบรมกับวิทยากรที่เขามีประสบการณ์ในงานเป็นงาน consult มานะ เป็นวิทยากรสอนเรื่อง competency กับ เป็นทั้งวิทยากรและเป็นทั้ง consult เรื่อง competency เนี่ยความสามารถของคนสอนคนละเรื่องเลยนะเอาจริง นะครับดังนั้นท่านพอจะต้องรู้อยู่แล้วแหละซึ่งวิทยากรคนที่เขามีความรู้ความสามารถบางทีมันก็ไม่แพงหรอกนะฮะ ผมเคยเห็นในบางหลักสูตรวิทยากรสอนหลักสูตรละ 20,000 อย่างเงี้ยหลักสูตรละ 10,000 ต่อวันอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่า มันต้องดูก่อนว่าวิทยากรคนนั้นเขาเชี่ยวชาญจริงเปล่า นะครับ ราคาอาจจะสะท้อนเรื่องแบรนด์แต่ว่า มันไม่ใช่ส่วนเดียวนะครับที่สะท้อนเรื่องแบรนด์ นะครับเขามีผลงานในการเผยแพร่ความรู้ ให้กับ ทางโซเชียลมีเดียหรือทาง YouTube มากน้อยแค่ไหนท่านลองฟังดู นะครับมันก็จะเป็นประโยชน์ เพื่อเอามาคัดเลือกวิทยากร นะครับผมเคยเจอบางองค์กรอยากจะเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งครับ ผมไปเป็นที่ปรึกษานะครับในการทำเรื่องของ KPI นะครับแล้วปรากฏว่า KPI ที่ทำเนี่ยเป็น KPI ในเชิง development นะครับ แล้วน้องที่เป็น HR ก็คุยให้ฟังว่าเนี่ยในปีหน้านะครับ development KPI ของ HR ก็จะมีเรื่องของการทำ skill matrix แต่เขาแบบ ว้าวมากเพราะเขาเพิ่งรู้ว่าอาจารย์ชัชวาลเนี่ย มีหนังสือเขียนเรื่อง skill matrix แล้วมีงานที่ปล่อยทาง YouTube เรื่อง skill matrix เยอะมากเลย นะครับ อันเนี้ย ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ย้ำนะครับผมขอบอกกันนะว่าผมไม่ได้หมายถึงว่าผมเก่งหรือไม่เก่งอะไรอย่างไรนะฮะ ท่านดู ก็พอรู้ ว่าตกลงแล้ว เราพอจะส่งพนักงานของเราไปเรียนรู้กับวิทยากรคนนี้แล้วมันจะได้อะไรกลับมาไหม โอเคไหมครับ กลับมาที่ in-house training ซึ่งเราอาจจะต้องเชิญวิทยากรภายนอกเข้ามา ผมโฟกัสไปเฉพาะวิทยากรภายนอกกันแล้วกันนะครับ ถ้าเราต้องเชิญวิทยากรภายนอกเข้ามาเนี่ย ผมว่าเราคงต้องคุยกันให้ดี ตั้งแต่เริ่มต้นการเขียนวัตถุประสงค์เลย ไอ้เรื่องวัตถุประสงค์เนี่ยมีอยู่2แนวเนาะวัตถุประสงค์ทั่วไปกับวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมเดี๋ยวผมมาขยายความอีกทีนึงเรื่องวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมนะครับ เอาตอนนี้คุยในประเด็นที่เราต้องการโฟกัสคือ5เรื่องที่ HR ควรทำเพื่อให้การจัดอบรมได้ผลดีก่อนก็แล้วกัน ท่านควรประสานงานเรื่องการเขียนวัตถุประสงค์ให้ชัดเจน นะครับเพราะวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน มันจะนำไปสู่การออกแบบ วิธีการประเมินและติดตามผลอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งท่านถามวิทยากรเลยครับ ว่าตกลงหลังจากการอบรมไปแล้วเนี่ยเราควรจะต้อง ติดตามผลเรื่องอะไรควรจะต้องประเมินเรื่องไหนกับผู้เข้ารับการอบรมบ้างวิทยากรก็บอกได้ทั้งนั้นแหละ เป็นเพียงแต่ว่าบางทีเราติดต่อไปที่เซลล์นะครับ พอติดต่อไปที่เซลล์เนี่ยเซลล์ก็ไม่รู้เขาก็ตอบไม่ถูก ถ้าเป็นไปได้ท่านควรจะต้อง ขอเซลล์นัดหมายอาจารย์ให้ได้คุยกับเราหน่อย เราอยากรู้ว่าการประเมินและติดตามผลยังไงมันจะได้ไม่เกิดปัญหาเรื่องการ train learning นะครับแล้วก็บอกไว้ว่าเนี่ยเราอยากทำ20กับ70ต่อนะครับ องค์กรโดยทั่วๆไปเซลล์เขาเข้าใจอย่างนั้นแหละครับ แต่ถ้าน้องเซลล์ของบริษัทอบรมไหนเขาไม่เข้าใจเรื่อง20 70เรื่อง10เนี่ย ผมว่าเราควรต้องคุยองค์กรอื่นเนาะคุยสถาบันฝึกอบรมอื่นนะครับมันจะตอบโจทย์กับเรามากกว่า โอ้ย วิทยากรเขาไม่ว่างมาคุยหรอกค่ะ คือวิทยากรเขาคิวทองแน่นหนามากเลยนะครับ ท่านชั่งน้ำหนักดูว่าท่านจำเป็นต้องจ้างเขาไหม วิทยากรคิวทอง เราต้องการวิทยากรคิวทองซึ่งเขาอาจจะมีข้อจำกัดมากในการที่จะคุยกับเรา นะครับในเรื่องของการประเมินและติดตามผลหรือวิทยากรที่เขาพร้อมที่จะให้บริการกับเรา ให้คำแนะนำปรึกษากับเราหลังการอบรมมาแล้ว ท่านดูตรงนั้นก็แล้วกัน โอเคไหมครับ เรื่องที่3ท่านควรจะต้องทำระเบียบข้อกำหนดสักนิดหนึ่ง ระเบียบข้อกำหนดเรื่องของการที่ต้องมาติดตามผลประเมินผลหลังจากการอบรม นะครับ ทำไมต้องทำ คือมันจะได้อ้างได้ไง ว่าเราต้องดำเนินการตามระเบียบนะพี่ส่งน้องพี่ไปอบรม Public Training หรือพี่ส่งน้องของพี่มาอบรม In-house Training กับหลักสูตรที่ HR จัดแล้วเราจะต้องไปติดตามผลนะพี่ต้องไป feedback น้องแบบนี้พี่ต้องไปทำส่วนของ20กับ70ต่อไปแบบนั้นแบบนี้นะอย่างเงี้ยครับ ถ้ามันไม่มีระเบียบ หน่วยงานก็จะบอกว่าแล้วเขาไม่ว่างหรอกที่ทำเรื่องแบบนี้ให้งานการอย่างอื่นก็มีเยอะแยะมากมายแต่ถ้ามีระเบียบทุกคนก็ต้อง follow ระเบียบนะครับ มันพอคุยได้นะครับ เวลาไปอบรมหลักสูตร Public Training เนี่ย ถ้า HR เราเขียนไว้เลยว่าเอ้ย ผู้เข้ารับการอบรมกับหัวหน้างานจะต้องระบุมานะว่าหลังการอบรมมาแล้วหัวหน้างานจะไปติดตามผลยังไง จะต้อง ไปสนับสนุนให้ลูกน้องทำของเรื่องไหนออกมาจะต้องดูการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรออกมาจากหลักสูตรเนี่ยผมว่ามันดี คนที่ติดตามผล หลังการอบรมได้ผลดีคือหัวหน้าเขา HR เราอะมีส่วนร่วมนะครับในการจัดการกับเรื่องแบบนี้ พอเห็นภาพไหมครับ เอาไว้เดี๋ยวผมจะหาจังหวะนะครับในการ อัดวิดีโอแล้วทำตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับว่า เราสามารถระบุ ทำเป็นแบบฟอร์ม การฝึกอบรมไปเลยว่า ให้คนที่ ขอรับอนุมัติน่ะ ไปอบรมเนี่ยจะต้อง fill up ข้อมูลพวกนี้มานะครับแล้วเราก็ไปติดตาม ผลหลังจากการอบรมนะครับตามแบบฟอร์มที่ทางหน่วยงานต้นสังกัดเขา fill up มานะครับก็จะได้ประโยชน์มากขึ้นนะครับ คอยติดตามดูนะครับ เรื่องที่4ครับ ท่านสื่อสารให้หัวหน้า ให้ผู้เข้ารับการอบรมเขารู้ว่าเขาจะต้องทำอะไร ตอนที่ อบรมเสร็จสิ้นแล้วเขาจะต้อง ได้รับการประเมินเรื่องอะไรเขาจะได้รับการติดตามผลเรื่องอะไร ไม่ว่าจะเป็น Public Training จะดำเนินการยังไง In-house Training จะดำเนินการยังไงท่านก็คุยกับทางหน่วยงาน คุยกับทางหัวหน้างานคุยกับทางผู้เข้ารับการอบรมให้ดีแปลว่าต้องมีการสื่อสาร นะครับ อันที่จริงเรื่องการสื่อสารก็ประกอบกับ ข้อเมื่อกี้ครับ พอมีระเบียบออกมาก็ต้องไปสื่อสารให้หัวหน้าเขาเห็น เขาจะต้องทำอะไรเราจะทำอะไรเราแน่นะ HR นะทำอะไร นะครับ เรื่องสุดท้ายเรื่องที่5ครับ เราคงต้องหาเวทีมั้ง ให้บุคลากรที่ไปอบรมเนี่ย เขาได้มีโอกาสมาแชร์สิ่งที่เขาได้เรียนรู้ แชร์ประสบการณ์จากการที่เขาเอาสิ่งที่เรียนรู้ไปลงมือทำแล้วเกิดของอะไรบางอย่างออกมา อย่างน้อยที่สุดก็เป็นการฝึกทักษะความสามารถในการ Presentation โอเคไหมครับ และที่สำคัญก็คือเราจะได้รู้ว่าตกลงเขาไปทำอะไรต่อ หลังจากการอบรมเสร็จสิ้นน่ะ หรือเขาปล่อยให้มันเทรนแล้วนิ่งถ้าเป็นแบบนี้เราก็จะบอกว่ามันขัดกับนโยบายนะพี่มันขัดกับระเบียบบริษัทนะ HR ก็ลำบากใจ นะครับทุกคนต้องช่วยกันนะครับ เพื่อทำให้การพัฒนาบุคลากรมันเดินไปสู่เป้าหมายที่ต้องการได้ คือพนักงานมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนั้นจริงๆนะครับมันจะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนั้นจริงๆมันก็ต่อเมื่อ มันเอาสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปลงมือทำไหมครับเกิดประสบการณ์ขึ้นมาลองผิดลองถูกกับมัน นะครับ พอเห็นภาพไหมครับ บางองค์กรก็จะเรียกว่าเวทีโชว์ของบางองค์กรก็เรียกว่า Application Day บางองค์กรก็เรียก Show and Share Forum อะไรก็ว่ากันไปอะแต่ HRD จะเป็นคนสำคัญ ในการจัดพื้นที่พวกนี้ นะครับถ้าเป็นไปได้ก็เชิญผู้บริหารมานั่งฟัง อาจจะได้ไอเดียอะไรบางอย่างกลับมาก็ได้ หรือในบางเรื่องอาจจะให้เขามาแชร์ว่าเนี่ยเขาเกิดการเรียนรู้เรื่องไหน มันไม่ควรเลยนะครับที่จะใช้วิธีการละเอาละทุกคนมาเข้าอบรมนะแล้วก็ไปเขียนบันทึกมานะว่าได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง นะครับ แล้วก็ส่งมาที่ HR แล้วก็จบเนี่ยผมว่ามันง่ายเกินไป หมดยุคที่จะทำเรื่องง่ายๆแบบนี้แล้วนะ มันจะต้องติดตามผลให้จริงๆจังๆเนี่ย ว่าพนักงานได้เอาความรู้ไปใช้กับการทำงานมากน้อยแค่ไหนไม่ใช่แค่ว่าตกลงเนี่ยได้ฟังวิทยากรแล้วเขาพูดเรื่องอะไรบ้างก็จดจดจดมาเสร็จแล้วปุ๊บส่งเสร็จถือว่าได้ติดตามผลแล้วผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ อันนี้มันเป็นเรื่องเบสิกมากๆเลย อันนั้นคือทบทวนหรือ wrap up สิ่งที่ได้เรียนรู้จากวิทยากรเท่านั้นนะฮะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยจะเอาความรู้ไปใช้กับเรื่องอะไรบ้างเนี่ยอันนี้สำคัญมาก โอเคไหมครับอย่างน้อยที่สุดตอน อบรมเสร็จเนี่ย ให้พนักงานเขียนว่าตกลงแล้วสิ่งที่ได้เรียนรู้เขาจะเอาเรื่องไหนไปใช้กับอะไรเขาจะเอาเรื่องไหนไปใช้กับอะไร แล้วไปติดตามผลตามนั้นผมว่าแค่นี้ก็โอเค HRD มีเรื่องต้องคิดเยอะมากเลยในเรื่องการพัฒนาบุคลากร โอเคไหมครับผมเชื่อว่า5เรื่องนี้ ท่านจะได้ประโยชน์มากเลย โดยเฉพาะ HRD มือใหม่ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างาน ไม่ว่าจะเป็นพนักงานระดับปฏิบัติการหรือผู้จัดการมือใหม่ก็ตามนะครับ ลองดู ลองเอาไปค่อยๆทำทีละเรื่องแกะทีละประเด็นออกมานะครับ ผมเชื่อว่าจะมีประโยชน์ ถ้าองค์กรไหนที่ทำอยู่แล้วผมอันนี้ต้องยกนิ้วให้เลยว่าถือว่าเยี่ยมนะฮะ อย่าลืมติดตามในเรื่องอื่นๆเพิ่มเติมกับ HR Companion Podcast แหล่งความรู้สำหรับคนทำงาน HR ที่ จะช่วยให้ท่านเป็น HR มืออาชีพ อย่าลืมติดตามครับ